กดเหลืองตัวบางใหญ่เลย
มีมี่ทำไปเรื่อย
สวัสดีครับผม วันนี้มาหาหน่อไม้ครับผมนี่ครับ โอ้เบิ่งน้ำดูครับผมเป็นตะตกปรากฏดีครับ นี่นะ น้ำฝนตกแห้งครับวันนี้ มันจะตกปรากฏดี แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาหาปลามาหาหน่อไม้ครับผม ครับผม มากับเซียนบอมครับวันนี้ มีบ่ น้ำท่วมเบิดแล้วอะ
โอ้งามแห้งเลย
นี่ครับผม หน่อไม้ หน่อ น้อยๆหน่อใหญ่มีเบิดแล้วครับผมกำลังขึ้น โอ้สองหน่อใหญ่อยู่ข้างล่างครับผม ไปเบิ่งครับ นี่ครับผม สี่หน่อต้นหน่อบักใหญ่เลย ครับผมเซียนบอมปีนกอไผ่แล้วครับ มีจักหน่อ
ไหลไหลเขาเลย
เดี๋ยว
ลึก
น้ำไหลนะ
เนี่ยนะ
นี่ครับผม หน่อประมาณนี้แหละครับ ว่าได้แกงครับผม หน่อนี่ขึ้นไปบักสูงเลยครับผม เอาได้บ่ครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับผม ไปครับผม ไปอีกครับไปเรื่อยๆน้ำคลองครับผม เซียนบอมบอกว่าจักสองกระสอบนี่ครับผม ได้บ่เลย ห้อยเขาเจ้ามาเอา ลายอยู่เด้ ห้อยตัดเห็นห้อยตัดห้อยตัดเลย
แม่นตัดขึ้นมาเอาอะไร
ฝนตกมันเลยโป่งเร็วก็
มันก็เปลี่ยน
พู้นแหล้วข้างในพู้นแหล้วเบิ่งข้างใน ข้างนอกๆคนน่ะสิเอาเบิดแล้ว เห็ดอิหยัง เห็ดอิหยังขาวๆ <laughs> เอาพ้อเห็ดปวกแน่เนาะจักหมู่หนึ่งเนาะ หมู่ใหญ่ๆไหม
ผมมาปล่อยเทื่อนึงอยู่
บ่
กูเนี่ยใจว่าเป็นเห็ดปวกกูก็เลยบ่ได้เอา
อยู่ไส
นี่อยู่นี่แล้วนี่เกิดเต็มเลย
แม่นบ่
เห็ดจูมน้อยๆ
มันออกเทาๆเด้
แม่น
บ่แม่นอยู่บ่บ่ได้เอาซ้ำ
บ่ได้เอาซ้ำ
บ่ กำลังงามครับผม หน่อนี่กำลังงามเลยครับ กำลังขึ้นใหม่ๆเลย อีกหน่อหนึ่งข้างใน พุ่นนะครับอยู่ข้างในก็มีครับในกอ เอาบ่ได้ครับน้ำไหล ครับผม เอาได้บ่ครับลองเบิ่ง หน่อใหญ่ครับผม ได้บ่ นี่ครับผม หน่อใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับผมหน่อกำลังขึ้นเลยครับ ฝนตกเด้มันเลยขึ้นเร็ว เพราะเป็นเสียงฟังฝุ่นบ่หรือว่าอยู่ในนี้
ตัดอีกวงนึงหักอีกวงนึง
<laughs>
นี่ครับ
มันกำลังขึ้นเนาะ นี่ไหม
แม่นายกำลังขึ้น
ขึ้นเต็มเลย
นอนนึง เดี๋ยวเขาอยู่ลึกเลย เอาบ่นี่นี่
เอาเลยเอาไปโหลด ปอกเติมกัน ต้มไว้
เน่าบ่เนาะ
เน่าบ่ บ่เน่าดอก
หุ่นกำลังเกิด
ปีนกอไผ่แล้วครับผมเส้นบอม <laughs> หน่อใหญ่ครับ หน่อนี้ ครับผมหน่อใหญ่เลย
เลย
นี่ครับหน่อใหญ่ๆเลยครับผม
เห็นบ่
ฮะนี่เด้ ใกล้ๆ เห็นไหมหน่อใหญ่เลย
ไป
ลงมาเอาข้างล่าง กิ่งลงล่าง
นี่บ่เฮียดิน
ฮะ เอียง
เฮีย
ไส้เดือนบ่
เยอะรวยไหม
อันนี้เนาะต้มจิ้มน้ำพริกเนาะ โอ้ เบิดไป เพิ่นครับผม อยู่ข้างในหน่อบักใหญ่เลยครับผมบ่รู้สิเอาได้บ่ จะลองเบิ่งครับ โอ้โหระวังระวัง <laughs> มันผุเลย ได้บ่ได้อยู่ดอก บ่ได้เอามีดแบบมีดใหญ่ๆมาไหมครับบ่มีมีดใหญ่ครับมีแต่มีดน้อยๆก็เลยลำบากแหน่จักหน่อยครับผม ได้อยู่ ครับผม หน่อใหญ่ๆเลยครับ จะหาเบิ่งอีกก่อนครับผม นี่ครับผม หน่อบักใหญ่เลยครับเอาได้บ่มันอยู่ นั่นโพดครับ ได้บ่ล่ะ งัดลงทางพุ่นได้บ่ โอ้ นี่ครับ เอายากครับผมอยู่ในหลืบพุ่นครับ โอเคครับผม กลับแล้วครับ เบิดแล้วหาเบิ่งเบิดแล้วครับผม ไปฮอดพุ่นเห็นห้อยเขาเจ้าเอาในเขาฟังพุ่นครับผม ได้ประมาณนี้แหละครับ ให้ถุงปุ๋ยแล้วก็น้ำผมเพิ่นครับ อย่าไปเทเบิ่งครับผมได้หลายปานใด โอ้ เขาเจ้ามาตกปลาครับปลากด
มา เห็นรถจอดอยู่ก็นึกว่าตกปลาก็เลยไม่ได้เอาของมาเดินมาดูว่าตกปลาหรือเปล่า
ปลาอะไรพี่ปลากด
กด
เอาเหยื่ออะไรครับ
กินเหยื่ออะไรพี่
อันนี้ผมทำเอง
อ๋อ
พอดีเตรียมของไว้จะมาตกก็แหละแต่พอดีเห็น
เพิ่งมาเหรอพี่
ขึ้นมา
อ๋อ
ที่ เห็นรถจอดอยู่ก็นึกว่าเอามาตกปลาไง
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เอาของมา
ครับผม
เลยมาเข้ามาดูก่อนว่ามันได้ปลาหรือเปล่า
<laughs>
ได้เยอะไหม
นี่ครับผมครับ
ตัวเมื่อกี้ตกน้ำไปแล้ว
ไอ้เราได้ปลากดตรงใหญ่เลยครับผมนะครับ กดเหลืองตัวบางใหญ่เลย นี่ครับผม ไอ้เรามาตกปลา พอดีผมมาเอาหน่อไม้เห็นแล้ว หมานเลยครับผม ไอ้เราหมานแล้ว โอเคครับผมนี่แหละครับ หน่อไม้ ได้ประมาณนี้แหละครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม โอเคครับผมไว้ส่ำนี้แหละครับรอติดตามใหม่คลิปหน้าด้วยครับผมว่าสิเฮ็ดหยังว่าสิไปไสครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับผม สวัสดีครับผม